สวัสดีครับ ผมนายชวัลวิทย์ ปรีชาสมบัติ ม.5/10 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชิษณุพงศ์ผลบุญม.5/10 ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ หนังสือเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบไพโอเมตริก ชื่อเรื่องว่าสนุกกับพลัง ผู้แต่งคือคุณอุทัยสงวนพงศ์ครับ การออกกำลังกายนะครับ ช่วยในหลาย ๆ เรื่อง เช่น การทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น หรือช่วยเรื่องใบหน้าเราครับ เช่น ออกกำลังกายทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราปรับเปลี่ยนไปด้วยครับ
หนังสือที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ คือหนังสือสนุกไปกับพลัง เป็นการออกกำลังกายแบบไพโอเมตริก และยืดเหยียดร่างกายในท่าทางที่ถูกต้องตามหลักสากล และยังมีแบบฝึกหัดที่สามารถนำไปใช้จริงได้ด้วยครับ
ท่าที่มาแนะนำในวันนี้นะครับคือท่า box jump หรือการกระโดดขึ้นบนกล่องครับ ท่านี้ช่วยเกี่ยวกับกล้ามเนื้อส่วนล่างของร่างกายครับ เช่นก้น ต้นขา และช่วยเกี่ยวกับแกนกลางลำตัวครับ มันสามารถช่วยเกี่ยวกับความ balance ของร่างกาย แล้วก็ความ คล่องตัวด้วยครับ
การออกกำลังกายนะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การดูแลร่างกายจากภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาวทั้งในด้านร่างกายและจิตใจครับ
แล้วนี่คือตัวอย่างของหนังสือที่พวกเราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ วันนี้กับผมนายชิษณุพงศ์ผลบุญม.5/10 และนายชวัลวิทย์ ปรีชาสมบัติม.5/10 ขอจบการแนะนำหนังสือเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ